วันนี้เรามาทำความรู้จักกับเลขยกกำลังกันก่อนนะครับ ในส่วนของม.1 ของเรานะครับ เลขยกกำลัง สมมติเราเห็นหน้าตาเรายังไม่รู้จักบางคนอาจจะรู้จักมาแล้วตอนที่อยู่ป.6 ได้เรียนมาบ้างแล้ว A กับ N สังเกตเห็นไหมสีเหลืองที่ครูไฮไลท์ไว้ มี A มี N ตามบทนิยามเขาบอกว่าให้ A แทนด้วยจำนวนใดๆจำนวนใดคืออะไรจำนวนใดๆก็คือไม่ว่าจะเป็นเต็มบวก เต็มลบทศนิยมเศษส่วนก็คือสามารถแทนตัว a ได้ แล้วก็เห็นตัว n ไหมตัว n ที่อยู่ข้างบนเนี่ยตัว n ของเราเนี่ยกรณีของม.1 เราจะเรียนเฉพาะเลขชี้กำลังที่เป็นบวกก่อนนะครับ เลขชี้กำลังเป็นบวกก่อน ทีนี้ a ตัวนี้เราจะเรียกมันว่าเลขฐานเลขฐานคำว่าฐานคือตัวที่อยู่ข้างล่างเนาะส่วนตัว n เราจะเรียกมันว่าเลขชี้กำลังn คือเลขชี้กำลังเนาะแล้วรวมๆกันแล้วเราอ่านว่าไง อ่านว่า a ยกกำลัง n ส่วนใหญ่จะอ่านว่า a ยกกำลัง n นะครับ หรือ a กำลัง n หรืออีกอย่างหนึ่งอ่านว่าไง หรือกำลัง n ของ a อ่านแบบนี้อ่านได้ 3 แบบนะครับ ทีนี้ a ยกกำลัง n a กำลัง n เนี่ยมันหมายถึงว่าอะไร มันหมายถึงว่า a คูณกันทั้งหมด n ตัว ตัวนี้เรายังมองภาพไม่ออกเนาะเพราะเรายังไม่ได้ใส่ตัวเลขเข้าไป a กำลัง n ก็คือ a คูณกันทั้งหมด n ตัว แล้วตัวที่เอาไปคูณก็คือตัวเลขฐานนั่นแหละ ก็คือ a นี่แหละ ฐานเป็นอะไรก็คือเอาตัวนั้นเข้าไปคูณ ที่คูณกี่ตัวให้สังเกตเลขชี้กำลัง เลขชี้กำลังมี 5 ก็คูณกัน5ก็ a คูณกัน 5 เลขชี้กำลังมี 2 ก็คูณกัน 2 ทีนี้เราลองมาใส่ตัวเลขดูเราจะเห็นภาพได้ง่ายขึ้นอย่างเช่น 3เลขชี้กำลังเป็น 2 เลขฐานเป็น 3 เนาะเลขฐานเป็น 3 เพราะนั้นตัวที่เราจะเอามาคูณก็คือเลขฐานเนาะเลขฐานคือ 3 3 คูณกันกี่ตัวล่ะ คูณกัน 2 ตัว คูณกัน 2 ตัวตามเลขชี้กำลังมันมี 2 เนาะก็คูณกัน 2 ตัว ทีนี้ตัวเนี้ยหลายๆคนเข้าใจผิดพอเห็น 3กำลัง 2 หลายๆคนบอกว่าคือ3คูณ2แต่ที่จริงมันคือ 3 คูณกัน 2 ตัว ทีนี้ 3 คูณกัน 2 ตัวมันมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ มีค่าเท่ากับ 9เบื้องต้นจะเป็นแบบนี้ ถ้าเกิดเขาย้อนถามเลขฐานคืออะไรเลขต้องตอบได้ว่า 3 เลขชี้กำลังคือ 2 นะครับ อันนี้กรณีที่ฐานเป็นบวกเรามาดูมันจะมีหลายๆกรณี นะครับ หลายๆกรณี เรามาดูกรณีที่ฐานเป็นบวกก่อนนะครับ กรณีฐานเป็นบวก ฐานเป็นจำนวนเต็มบวกนั่นแหละครับอันเดียวกัน นะครับ ฐานเป็นบวก เช่น ตัวอย่างที่ 1 2 เหมือนแบบนั้นเลย เหมือนข้อเมื่อกี้เลย 2 กำลัง 4 มันก็คืออะไรตัวเลขที่จะเอาคูณกันก็คือเลข 2 แล้วคูณกันกี่ตัวที่สังเกตเลขชี้กำลังคูณกัน 4 ตัวก็คือ2คูณ2คูณ2แล้วก็คูณ 2 ทีได้เท่าไหร่ วิธีการถ้าเกิดนักเรียน อยากให้ง่ายก็คือให้เรียนจับคู่มันมีคูณกันทั้งหมด4ตัวเนาะจับคู่เราก็จะได้2คู่ เริ่มที่2คูณ2เป็น4 2คูณ2เป็น4หลังจากนั้นเอาตัวที่เราจับคู่กันเนี่ยมาคูณกันอีกทีนึงก็จะได้เป็น4คูณ4 4คูณ4ได้เท่าไหร่ได้16นะครับได้16อันนี้คือกรณีที่ฐานเป็นบวกก็เหมือนเดิมคล้ายๆกันนะครับเปลี่ยนเลขฐานจาก2เลข3เลข4หรือ5ไปเรื่อยหรือแล้วแต่ที่คุณครูเขาจะตั้งโจทย์ไว้นะครับ ฐานเป็นบวกอีกแบบหนึ่งแต่มีเครื่องหมายลบ แบบไหน ตัวอย่างที่2ฐานเป็นบวกคือ เช่น ลบของ2ยกกำลัง3แบบนี้เราจะอ่านว่าไง อ่านว่า ลบของ2ยก กำลัง3ลบของ2ลบแล้วก็ของแล้วก็2คำว่าของในทางคณิตศาสตร์คืออะไรครับคือคูณก็คือลบแล้วก็คูณด้วย2ยกกำลัง3หน้าตาแบบไหนถ้าเกิดเขียนบอกว่าลบของ2ยกกำลัง3หน้าตาแบบไหนหน้าตาแบบนี้ครับ ลบ แป๊บหนึ่ง ลบ ของก็คือคูณอยู่ในวงเล็บ2ยกกำลัง3ก็คือ2คูณกันทั้งหมด3ตัว เป็นแบบนี้ครับ วิธีการหาคำตอบของข้อนี้นะ เวลาเราจะหา เราหาในวงเล็บก่อนก็คือ2คูณ2คูณ2 2คูณ2เป็น4ใช่ไหม4คูณ2เป็น8เพราะฉะนั้นคำตอบในวงเล็บของเราจะได้8แต่ทีนี้เราอย่าลืมว่ามันมีลบอยู่ข้างหน้าใช่ไหม ลบก็คือตัวไหนตัวนี้ ลบของ2ยกกำลัง3เวลาเราหาคำตอบได้แล้วเราเอาตัวลบเนี่ยของเรามาเติม ข้อนี้ก็เลยจะตอบว่าลบ8เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเป็นโจทย์แบบนี้ สังเกตว่ามันไม่มีวงเล็บเนาะถ้าเกิดเป็นแบบนี้คำตอบจะได้จำนวนเต็มลบเสมอ ก็คือว่าหาคำตอบมาข้างในวงเล็บสุดท้ายแล้วก็ต้องเอาลบมาเติมข้างหน้าคำตอบจะได้ลบนะครับ อันนี้ถือว่าฐานเป็นบวกนะครับ ลืมบอกไปข้อนี้ถ้าเกิดใครถามว่าเลขฐานคืออะไรข้อนี้เลขฐานของมันก็คือ2เพราะสังเกตที่ว่าตัวที่เราเอาให้สังเกตว่าตัวที่เราเอาคูณกันนะก็คือเลข2นะครับอันนี้คือกรณีของฐานเป็นจำนวนเต็มบวกนะครับ กรณีถัดไปฐานเป็นแบบไหน กรณีที่เลขฐาน ฐาน เป็นจำนวน เต็มลบ เช่น กรณีที่ฐานเป็นจำนวนเต็มลบเนาะเช่นอะไรเช่น ลบ3ทั้งหมดยกกำลัง3ตัวนี้จะอ่านว่า ลบ3ทั้งหมด ยกกำลัง3นะครับ ทีนี้สังเกตจุดมันจะอ่านต่างกันถ้าเกิดมีวงเล็บด้วยมันจะใส่คำว่าทั้งหมดด้วยหมายถึงอะไรหมายถึงตัวที่อยู่ในวงเล็บนั่นแหละแล้วก็คูณกันทั้งหมด3ตัวมีหน้าตาแบบไหนถ้าเกิดลบ3ทั้งหมดยกกำลัง3เนี่ยมีหน้าตาแบบนี้ครับ มันก็คือลบ3คูณกัน3ตัว หน้าตาเป็นแบบนี้ เหมือนเดิมเลยคือถ้าเกิดมันสามารถจับเป็นคู่ได้จับเป็นคู่นะครับ ลบ3คูณลบ3ลบ3คูณลบ3ได้เท่าไหร่ได้9นะครับพอได้9เสร็จแล้วก็เอามาคูณกับลบ3ก็จะได้ลบ27เพราะนั้นลบ3ทั้งหมดยกกำลัง3ก็เท่ากับ ลบ27นะครับ ตัวอย่างข้อที่2ข้อที่2ฐานเป็นลบเหมือนเดิมเช่น ลบ2ทั้งหมดยกกำลัง4ข้อนี้เลขฐานคืออะไรเหมือนเดิมเลยเมื่อกี้ไม่ได้บอกเลขฐานเนาะ เลขฐานก็คือตัวที่ใช้คูณกันนั่นแหละเลขฐานก็คือ ลบ2นะครับ มีหน้าตาแบบไหนลบ2ทั้งหมดยกกำลัง4ก็คือ ลบ2คูณกันทั้งหมด4ตัว จับคู่ได้ไหม จับคู่ได้ จับคู่ได้กี่คู่ได้ 2 คู่ ลบ2คูณลบ2ได้ 4 อันนี้ได้ 4 4คูณ4เป็นเท่าไหร่ เป็น 16 เพราะฉะนั้นลบ2ทั้งหมดยกกำลัง 4 ได้เท่ากับ 16 ทีนี้จุดสังเกตจุดหนึ่งนะ จุดสังเกตจุดหนึ่งสังเกตตรงไหน สังเกตว่าถ้าเลขฐานเป็นลบ เลขฐานเป็นลบ ตัวนี้เลขฐานเป็นลบ ตัวนี้ก็เลขฐานเป็นลบ แล้วเลขชี้กำลังเป็นเลขคี่ คำตอบที่ได้จะเป็นจำนวนเต็มลบ แต่ถ้าเกิดฐานเป็นลบ เลขชี้กำลังเป็นเลขคู่ เลขคู่เรารู้จักคุณเนาะคำตอบที่ได้จะเป็นบวก เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันจับคู่กันหมดไงมันจับคู่กันหมด ไม่ได้คูณด้วยจำนวนเต็มลบเลย มีแต่ลบคูณลบเป็นบวก ลบคูณลบเป็นบวก เพราะฉะนั้นบวกคูณบวกก็ต้องเป็นบวกเหมือนเดิมนะครับสรุปได้ว่าไง ฐานเป็นลบ เลขชี้กำลังเป็นเลขคี่คำตอบว่าอะไรล่ะ แป๊บหนึ่งมันไม่ผิด <laughs> ต้องเป็นตัวนี้เนาะฐานเป็นลบเลขชี้กำลังเป็นเลขคี่คำตอบเป็นลบ ตรงกันข้ามฐานเป็นลบ เลขชี้กำลังเป็นเลขคู่คำตอบเป็นบวกต่างกันนะครับต่างกันนิดเดียว อันนี้คือฐานเป็นลบเสร็จแล้วนะครับ ฐานเป็นลบเสร็จแล้ว ทีนี้มากรณีถัดไป ฐานเป็นเศษส่วนเป็นเศษส่วนเศษส่วนก็เหมือนกับกรณีทั่วๆไปนั่นแหละตัวอย่างที่1ของกรณีที่ฐานเป็นเศษส่วน เช่น2ส่วน3ทั้งหมดยกกำลัง3มีวงเล็บอ่านว่าทั้งหมดใช่ไหม ทั้งหมดในที่นี้ก็แปลความได้ว่าทั้งเศษแล้วก็ส่วนเนี่ยยกกำลัง3ทั้งเศษและส่วนยกกำลัง3เพราะว่ามันอยู่ในวงเล็บทั้งหมดเลย แล้วเลขชี้กำลังอยู่ข้างนอกวงเล็บหน้าตาแบบไหน2ส่วน3ทั้งหมดยกกำลัง3มีหน้าตาแบบนี้ คือ2ก็คูณกันทั้งหมด3ตัว ส่วน 3 ที่เป็นตัวส่วนก็คูณกันทั้งหมด 3 ตัวด้วยเช่นกันนะครับ เวลาหาคำตอบเศษ หาคำตอบเป็นเศษ ส่วนหาคำตอบเป็นส่วน เริ่มต้นที่เศษ 2 คูณ 2 เป็นเท่าไหร่ เป็น 4 4 2 8เศษได้แล้ว 8 ส่วนคือ 3 คูณ 3 คูณ 3 3 คูณกัน 3 ตัวเนาะ 3 คูณ 3 เป็น 9 9 คูณ 3 เป็นเท่าไหร่ เป็น 27 นะครับข้อนี้ก็จะได้ตอบ8ส่วน27นะครับสังเกตว่าข้อนี้เป็นเศษแท้ไหม เป็น เพราะว่าตัวเศษน้อยกว่าตัวส่วนนะครับ แต่เมื่อใดก็ตามที่ตัวเศษมากกว่าตัวส่วน อันนั้นก็คืออะไรนะ เป็นเศษเกิน พอเป็นเศษเกินต้องทำให้อยู่ในรูปของอะไรจำนวนคะนะครับเหมือนเดิมเลยคือตัวอย่างข้อที่2แล้วถ้าไม่มีวงเล็บล่ะ เช่น2กำลัง 3ส่วนด้วย 5 2กำลัง 3ส่วนด้วย 5 สังเกตว่าอันนี้จะไม่มีวงเล็บ พอไม่มีวงเล็บเวลาอ่านว่า 2 ยกกำลัง 3 ส่วนด้วย 5 ไม่ได้ 2 ส่วน 5 ทั้งหมดยกกำลัง 3 นะครับเพราะไม่มีวงเล็บ เพราะฉะนั้นพอไม่มีวงเล็บก็คือมันไม่ได้ยกทั้งหมด มันอยู่บนเลขชี้กำลังของตัวเศษก็เป็นของตัวเศษ อยู่บนเลขชี้กำลังของตัวส่วนก็เป็นตัวส่วนนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยจะได้เป็น2คูณ2คูณ2ส่วนตัวส่วนคือเท่าไหร่ คือ5ข้อนี้2คูณ2เป็น4 4คูณ2เป็น8ข้อนี้ก็จะได้ว่า8ส่วน5ข้อนี้เป็นเศษเกินไหม เป็นเนาะเป็นเศษเกินทำให้อยู่ในรูปของจำนวนคะได้ว่าไง ได้1จำนวนเต็ม1เศษเท่าไหร่ เศษ3ส่วนด้วย5นะครับข้อนี้ อันนี้คือฐานเป็นเศษส่วน แล้วก็จะมีอีกกรณีหนึ่งคือฐานเป็นทศนิยม ก็คล้ายๆกันเลย เราเรียนเรื่องของทศนิยมมาหรือยังมาดูเรื่องฐานเป็นทศนิยมฐานเป็นทศนิยมตัวอย่างที่1ของฐานเป็นทศนิยมนะครับเช่น 0.2 ทั้งหมดยกกำลัง 3 มันก็คืออะไร มันก็คือ 0.2 คูณกันกี่ตัว คูณกันทั้งหมด 3 ตัวคูณ 0.2 คูณ 0.2 ทีนี้หลักของการคูณทศนิยมจำได้ไหมหลักของการคูณทศนิยม ก็คือ มันคูณกันทั้งหมด 3 ตัว ทีนี้พอคูณกันทั้งหมด 3 ตัว สังเกตว่าตัวที่ 1 มีทศนิยมหลังจุดทศนิยมกี่ตำแหน่ง 1 ตำแหน่ง อันนี้ 1 ตำแหน่ง อันนี้ 1 ตำแหน่ง เพราะฉะนั้นให้นับไว้เลยว่าคำตอบที่ได้มาเนี่ยจะต้องเอาทศนิยมทั้งหมดเนี่ยก็คือเป็นจุดเนาะรวมกันว่ามีทั้งหมดกี่ตำแหน่ง อันนี้ 1 อันนี้ 1 อันนี้ 1 รวมกันเป็นกี่ตำแหน่ง เป็น 3 ตำแหน่ง เพราะคำตอบของเราจะต้องได้ 3 ตำแหน่ง ทีนี้เวลาคิดแบบนี้นะเราจะไม่คิด0เราจะเอาเฉพาะตัวเลขนะครับ ก็คือตัวเลข2นะครับข้อนี้เอาเลข2คือ2คูณ2เป็น4 4คูณ2เป็น8ถ้าเกิดเราจะตอบว่า8เฉยๆมันก็ไม่ถูกนะครับ เพราะฉะนั้นทำยังไงให้หลังจุดทศนิยมมีครบ3ตำแหน่งตามที่ครูบอกเนาะก็คือ1 2 3ต้องได้3แน่ๆล่ะก็เติม0ข้างหน้านะข้างหน้าในที่นี้ก็คือข้างหน้าเลข8นะหลังจุดทศนิยมนับได้ต้องได้3ตำแหน่ง ข้อนี้3หรือยัง1 2 3พอดี ข้อนี้ก็เลยจะได้คำตอบว่า 0.008 อันนี้คือกรณีที่ฐานเป็นทศนิยมนะครับทีนี้เรามาดูแบบฝึกหัดกัน แบบฝึกหัดในหนังสือเรียนคณิตศาสตร์ม.1 เล่มที่1นะครับที่ครูให้นักเรียนทำให้เรียนว่าหาว่ามันมีค่าเท่ากับข้อใดเนาะไม่รู้ว่าเสร็จกันหรือยังนะครับแป๊บหนึ่งนะครับแบบฝึกหัดของเราจะอยู่ในหนังสือเรียนคณิตศาสตร์นะครับหน้าที่130แบบฝึกหัด 3.1 กนะครับไปดูแบบฝึกหัดกันครูขออนุญาตเขียนนะครับครูไม่ได้ทำ PowerPoint แบบฝึกหัด 3.1 กไก่นะครับโจทย์เขาว่ายังไงโจทย์เขาบอกว่าจงหาว่าเลขยกกำลังต่อไปนี้แทนจำนวนใด หมายถึงว่าถ้าเกิดโจทย์เขากำหนดเนี่ยเขาอยากรู้ว่าโอเคที่มันอยู่ในรูปของเลขยกกำลังเนี่ยทำเป็นจำนวนแล้วมันจะได้เท่าไหร่นะครับ ข้อที่ครูสั่งก็คือข้อที่เท่าไหร่ข้อที่2ข้อที่2คืออะไร7กำลัง3 7กำลัง3ก็คืออะไรถ้าเกิดจะแสดงวิธีทำก็คือ7คูณ7คูณ7ใช่ไหม7คูณ7นะเวลาทำเนี่ยครูบอกว่าให้ทำเป็นคู่ใช่ไหม มันได้อีก1คู่กับเศษอีก1ตัว7คูณ7เป็นเท่าไหร่เป็น49 49คูณ7เพราะอะไร7คูณ7เป็น49หลังจากนั้นก็49มาคูณ7ที่เป็นตัวนี้นะที่เป็นตัวนี้ คูณ7ก็จะได้343นะครับอันนี้คือ คำตอบของข้อที่2ถัดไปข้อไหน3ข้อที่3ข้อที่3โจทย์บอกว่า10กำลัง100ไม่ใช่10 100กำลัง2มันก็คือ100คูณกันกี่ตัวคูณกัน2ตัว100คูณ100ทีนี้หลักของการคูณนะครับถ้าเกิดเป็นจำนวนที่มี0 0แบบนี้นะ ให้เรียนนับเลยว่ามันมี0ทั้งหมดกี่ตัวอันนี้มี2อันนี้มี2คูณกันนี้เอาเลข0ไปรวมกันก็จะได้เลข0 4ตัว แต่เลข1 1คูณ1เป็น1เนาะเลข0 4ตัว ปึ๊บปึ๊บ ข้อนี้ก็เลยจะได้เท่ากับ 10,000 นะครับ 10,000เสร็จแล้ว2ข้อนะครับข้อถัดไปกรณีที่ฐานเป็นลบบ้างฐานเป็นลบข้อที่เท่าไหร่ข้อที่7ข้อที่7บอกว่าอะไรบอกว่า ลบ9ทั้งหมดยกกำลัง3ลบ9ทั้งหมดยกกำลัง3มันก็คือลบ9คูณลบ9แล้วก็คูณกับลบ9นะครับ ทีนี้จับคู่9คูณ9เป็นเท่าไหร่81 81หลังจากได้81แล้ว81ก็มาคูณ9อีกทีนึงก็คือไม่ใช่คูณ9สิคูณกับลบ9เนาะก็คูณกับลบ9คำตอบของข้อนี้จึงได้เป็น เท่าไหร่729นะครับ ไม่ใช่729ลบ729ครูลืม มันต้องเป็นลบ729 ได้ลบ 700 ที่สังเกตจำได้ไหมที่ครูบอกว่า ถ้าเกิดฐานเป็นลบเลขชี้กำลังเป็นเลขคี่เลข 3 เป็นเลขคี่เนาะคำตอบที่ได้เป็นลบแน่นอนเห็นไหมเป็นลบคำตอบเป็นลบนะครับข้อที่7เศษ มาดูข้อถัดไปนะครับ ทศนิยมทำเองได้อยู่เนาะมาดูเรื่องของเศษส่วน เศษส่วน ข้อที่ 13 ก็แล้วกัน ข้อที่ 13 ข้อที่ 13 ว่ายังไงว่า 2 ส่วนด้วย5ทั้งหมดยกกำลัง 4หน้าตาแบบไหน2ส่วน5ทั้งหมดยกกำลัง4สังเกตว่ามันมีวงเล็บเพราะนั้นก็ยกกำลังทั้งเศษทั้งส่วน 2 ก็คูณกันทั้งหมด 4 ตัวนะครับ5ที่เป็นตัวส่วนก็คูณกันทั้งหมด 4 ตัวด้วยเช่นกัน นะครับ ตัวเศษคือ2คูณ2เป็น4 2คูณ2ก็เป็น 4 คูณกันได้เท่ากับ 16ทีนี้ตัวส่วนล่ะเมื่อกี้ตัวเศษเนาะ ตัวส่วนก็จับคู่กันเหมือนกันนะครับ อันนี้คู่กับอันนี้อันนี้คู่กับอันนี้5คูณ5เป็น25ใช่ไหม5คูณ5เป็น25เพราะฉะนั้น25คูณกับ25เป็นเท่าไหร่ทีนี้เป็น625อันนี้เป็นเศษแท้ไหม เศษแท้เพราะว่าตัวเศษ น้อยกว่าตัวส่วนนะครับอันนี้คือง่ายๆนะครับเรื่องของเลขยกกำลังเบื้องต้นนะครับ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็ทำความเข้าใจถ้าเกิดสงสัยตรงไหนให้ถามครูเลยนะครับ โอเคสวัสดีครับ